สวัสดียามเย็น เฮ้ยตอนพูดอยู่ผมอาจจะตัดสินใจ ไม่ไหวแล้วตกปลาแม่งแล้ว ตอนนี้ผมอาจจะไปนั่งตกอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้
Move it, move it.
ตรงไหนเขาให้ตกผมไปตกหมดน่ะ
Deploying decoy.
ยกเว้นมีตังไปไหมแค่นั้นแหละ ถ้ามีตังไปผมก็ไปของผม แต่ส่วนมากต้องตกใกล้ๆนะไม่มีคนไปส่ง อ่ะอีกตัว ถามเขาก่อนไหมว่าเขาอยากไปไหมรู้ว่าเขาไม่อยาก
Throwing a grenade.
แต่ให้ตูไปไงขับรถไปเหรอ เอาไปละ โอ้โหสู้คนนี้ไม่ได้เลย นั่งตกยุงก็กัดนะประเด็นนะ ใส่เกงหนาตึ๊บ ทำไมต้องใส่หนา กันงูฉก ใส่หนาไปรู้ไหมยุงแบบเอาหน้าจุ่มไปอะแบบตาแบบพูดง่ายว่าตามันติดตัวแล้วอะ ก็พยายามเอาหน้าจุ่มไปฮะเลยแบบ พยายามเนาะ ตีแป๊ะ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 ผลท้ายแม่ง ขาเนี่ยโอ้โหรอยจ้ำเต็มเลย
Move! Throwing fire.
ชอบตกปลา
Grenade out.
แต่ไม่ค่อยมีเวลาไปตก โอ้โหโคตรแม่น จะไปตกดีไหมเนาะ โคตรแม่นน่ะ
Gear up. We're Going in. Throwing flashbang.
เจอหลัง เจอเข้าหลัง
Move it, son. Incendiary out.
แต่ตอนนี้ลืมความรู้สึกการตกไปหมด แล้ว
Grenade out. Throwing fire. Incendiary.
ก็น่าเสียดายนิดๆนะ แต่จะทำไงได้ ไม่มีเวลา
Laying down smoke.
จืบจืบ อย่าให้ข้าเงียบข้าเงียบแล้วเจ้าจะหนาวสไนใครวะเนี่ยอ๋อของคนนี้เอาไป ไม่ใช่ของเราเราไม่เอา ถ้าเป็นของเพื่อนเราเก็บไว้เพื่อนได้นะแต่บางทีเพื่อนบางคน เห็นแก่ตัวไง
For Queen and country, men.
แบบเฮ้ยเก็บให้เราเหรอโอ้ยขอบคุณแม่งไม่ให้ คนน้อยใจเลย
Incendiary.
จบฮะ
They're gonna wish they were never born. Incendiary out. Grenade. Smoke. Throwing smoke. Flashbang.
มัวแต่เหม่ออีกแล้ว อย่าเหม่อสิ ผมคนหนึ่งที่ชอบเหม่อลอยมาก พอพูดถึงเรื่องตกปลานี่ก็แบบ ไปละ ชอบเล่นเวทออน เวท3อะเวท3นั้นก็อ่อนนะแต่ส่วนมากจะเล่น จำขนาดเบ็ดไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้ตกนานจำขนาดเบ็ดไม่ได้แล้ว3 36หรือว่า27วะส่วนมากจะเล่น3นี่แหละ3ขึ้นไป โอ้โหเพื่อน ประมาณ3ขึ้นไปครับ ที่จำได้นะ 3.7 หรือไงนี่แหละจำไม่ได้ละ เวทอ่อน คันสีดำ ของสีเหลือง โลโก้สีเหลือง
Come on, come on, chop, chop.
ใช้คำว่าโลโก้สีเหลือง โลโก้สีเหลือง
Throwing fire.
โลโก้
Throwing a grenade.
ผมจำได้ผมชอบดีแบบมันอ่อน
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
โอ้โหดักตรงนี้เหรอ ชอบมากเพราะผม เล่นแล้วมันหย่อนง่ายดี มันเคลื่องง่ายกว่าอันอื่นๆอันอื่นไม่เป็นเลย
We are out of here.
อันอื่นเวทแข็งก็เล่นง่ายนะ
Laying down smoke.
เวท6อะ6หรือ5เนี่ย ความแข็ง6หรือ5นี่แหละจำไม่ได้ละ แต่3อะบ่อย โอ้โหเหวี่ยงแม่นเหลือเกินคิดว่าพับจี เจอทางนู้น เบ็ดไม่ใช่ว่าเบ็ดคราวนี้ ไปทีกระตุกปลา กระตุกปลาซิว หักดังเปาะนะเอ็นนี่หลุดลุ่ยหักขาดดังเป๊ะ ฟัดปุ๊บฟัดขาดดังจังเป๊ะทุนไปแล้ว ไปแล้วเสียทุนไปแล้ว1ทุน30 บาท ขอบคุณครับ เอ๊ะ ข้างหลัง
Let's stay right here is where we end this. Grenade!
เสียไปแล้ว1ทุน บางทีผมกระตุกแล้วมัดไอ้ตรงปลายเบ็ดอะ มัดแล้วผมมัดไม่แน่น แบบพอปลากินปุ๊บแบบมันหลุดแล้วมันดึงไปโอ้โห
Grenade out!
ฉากภาพแบบ ฮัลโหล ผมแบบ ถามว่าเจ็บใจไหมเจ็บใจครับ แต่ให้ทำไงได้ล่ะ ความผิดอยู่ที่ผมเอง ความผิดมันอยู่ที่ผมเองครับที่มัดเงินไม่แน่น ถ้าผมชอบหมายธรรมชาติมากกว่าตกบ่อ ไม่เอา ผมถนัดกับสายธรรมชาติ สายธรรมชาติมันกิน แรงกว่าอะไร
Let's move out. Throwing fire. Smoke.
ถ้าสายบ่อนี้ผมไม่ถนัดเลย
Grenade out.
สายบ่อแบบฮะ
Throwing fire.
ฮัลโหล ล้างเอง เนี่ย
Incendiary out. Deploying flashbang.
ทำไมข้ารู้สึกเล่นแล้วมัน
Flashbang. Defusing.
ตกหลังผมเป็นที่ไม่ถนัดนะถ้ามันไม่เกี่ยวตัวปางจริงอะ แม่งประเด็นนะ ตะขอไม่มีเงี้ยง บางคนเล่นตะขอไม่มีเงี้ยงนะ ผมเล่นตะขอมีเงี้ยง นี่เลยแนะนำนู่นนี่นี่ตะขอนี่แข็งเปิ๊กปันหินเลยนะเพื่อน นี่เลยนายเพิ่งมาตกใหม่ๆไหมนี่เลยเดี๋ยวสอนกระตุกแรงๆเลยกระตุกแรงแม่งลูกหมุนแตก
Let's go.
ลูกหมุนแม่งหายไปอีกข้างหนึ่งอะ
Throwing fire.
ก็เขาบอกให้กระตุกแรงๆไง27 27 ใกล้ๆเลยใกล้ๆ
Throwing smoke.
เหลือแต่ลูกหมุนกับทุ่น
Incendiary.
แต่ขอหาย
Incendiary.
เขาบอกให้กระตุกแรงๆไป
Throwing flashbang.
เอา แรงไปก็ บ่น
Laying down smoke.
เอา <coughs> <laughs> เอายิงโดนเหรอ ตกบ่อไม่สนุกเลยอะ อย่างนี้แบบพูดง่ายว่า ปลาเขาเพิ่งปล่อยก็จริงแต่ว่าผมไม่ถนัดไงพอไม่ถนัดปุ๊บผมก็ต้องแบบรอให้เขาผมค่อยมาเก็บตกอะ ราคาเบ็ดก็อยู่ ที่ประมาณ
Gear up.
ร้อยเดียวเก็บตก
We aren't going on a windy walk here.
ไง
Incendiary out.
ก็เศร้าๆนิดนึงอะจะให้ทำไงได้อะ โถเอ้ยได้ยินเสียงข้างบน ก็ไม่กล้าไง เฮ้ยของเราใครหายไปคนหนึ่ง หายไปตอนไหนวะ พอบอกว่าหายปุ๊บมาปั๊บ
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Flashbang.
ไม่ไหว ทีนี้ถ้าแพ้นี้ก็คือแม่ง เหยียบเกือบจะเสมอแล้วนะ
Deploying flashbang.
พวกเทพก็จะมีคำว่าบัลลังก์ บัลลังก์นี้จะมีแบบบัลลังก์แบบบัลลังก์แบบที่นอนบัลลังก์แบบนั่งบัลลังก์แบบ
Throwing smoke.
100 คูณ 100บัลลังก์แบบ
Throwing fire.
60 50ความกว้างความยาว นั่งขัดสมาธิแต่บางคนบอกว่ามันปวดขาไม่ค่อยชอบ บางคนจะมีไอ้เครื่องกดที่แบบ ให้คนที่สมาธิสั้นกดอ่ะไอ้ที่แบบเหมือนกดตัวเลขอ่ะ เป็นของเล่นเอาไว้แบบสำหรับคนที่สมาธิสั้นให้เล่น บางคนก็กดนะกดรอปลากิน กดแป๊ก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 พอเห็นทุนขยับปุ๊บนี่มือนี่ไปแล้ว รอ รอ
Go, go, go.
<laughs> ผมอะ สำหรับผมนะไม่มีของเล่นแบบนั้นหรอก ไม่อยากซื้อหรอกเล่นแล้วตกน้ำอยากเล่นไหมล่ะ ส่วนมากจะปั้นเหยื่อเล่นมากกว่าปั้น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  เหลือเราคนเดียวอีกแล้ว เจอสไนป์ กากจริงๆเลย40 ตัวยิงไปได้ไงวะ40 ตัวครับ ท่านผู้ชม
Let's go.
พูดด้วยเล่นด้วยเพลินเลยคันนี้ เผลอเพลินมากเกินไปหน่อย
Laying down smoke.
โอ้โห ยิงโดนรั้วเหล็กง่ายกว่ายิงโดน หัวอีกนะ โอ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้โหไอ้นี้เล็งไปไหนฮะโอ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อน แต่จ้างเหอะมันเป็นแค่เกม แรงลดแรงสูงนะจริงแล้วอยู่แรงต่ำมันดูโหดกว่า อยู่แรงสูงยิงใครไม่ได้เลย แพ้ ชยานักฆ่าสี่ศพ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย